ภายในงานสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกรกฎ กัลยาณมิตรสุนิสา เหมสถาปัตย์ และกัลยาณมิตรไขศรีอันเลน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยเจ้าภาพคือครอบครัวอัลเลน กัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี กัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์ กัลยาณมิตรประเสริฐบุญเกื้อ กัลยาณมิตรกฤตกนกบุญเกื้อ และกัลยาณมิตร Prapaporn Tomaziefski จากนั้นเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล และจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปหลวงปู่ คือกัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี กัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์ และกัลยาณมิตรประเสริฐบุญเกื้อ พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล นอกจากนี้สาธุชนผู้มีบุญยังได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระมงคลอภิมังคโลก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ